รอบขึ้นดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
สวัสดีครับทุกคนครับเราอยู่กันที่ร้าน GT7 Motor นะครับผมซึ่งเช่นเคยครับวันนี้ถ้าเราเจอกันแบบนี้เนี่ยผมก็จะมีรีวิวนะครับมีเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นตัว GT7 Boost Coil นะครับเป็นตัวที่ติดกับรถมอเตอร์ไซค์แทบทุกรุ่นเลยนะครับแก้ปัญหารถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงให้กับลูกค้านะครับใครมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยใช้ตัวนี้รับรองนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชมรีวิวนะครับของตัว Yamaha Aerox ครับลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของลูกค้าดูครับแล้วก็ลองดูครับว่าลูกค้าใช้งานไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ครับผมก็ลูกค้านะครับ Yamaha Aerox คันนี้ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราให้ลูกค้าไปทดสอบการใช้งานดูครับว่าหลังจากติดตั้งกล่องเพิ่มไฟของเราไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ไหมพี่
ครับลองลองวิ่งได้เลยพี่ลองทดสอบได้เลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลูกค้าไปทดสอบมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันนะครับว่า ติดตั้งไปแล้วทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
รอบขึ้นดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ดีกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
โอ้เมื่อกี้หายไปนานเลย <laughs> ถือว่าได้ทดสอบได้เห็นผลชัดเจนเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผมความรู้สึกก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งรู้สึกอะไรต่างกันมากที่สุดครับพี่
รอบพี่รอบขึ้นเร็ว
รอบ ขึ้นเร็วมาก
ขึ้นเร็ว
โอเคครับผมก็ถือว่าถูกใจกับผลลัพธ์นะครับก็ได้ทดสอบกันนะครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นบทสัมภาษณ์ของลูกค้านะครับ Yamaha Aerox คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าได้ทดสอบวิ่งสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นผลว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนนะครับรอบมาไวอย่างชัดเจนเลยนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งรีวิวนะครับที่หวังว่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้นะครับใครมีปัญหารถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงนะครับ GT7 Boost Coil ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ